สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของหน่วยวัดอุณหภูมินะครับ หน่วยวัดอุณหภูมิที่เราใช้กันอย่างคุ้นชินและแพร่หลายในประเทศไทย แล้วก็หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ นั่นคือหน่วยองศาเซลเซียสนะครับ โดยที่องศาเซลเซียสเนี่ยผู้คิดค้นนะครับ reference หรืออ้างอิงจากจุดเยือกแข็งของน้ำนะครับ ที่0องศา แล้วก็จุดเดือดของน้ำอยู่ที่ 100 องศานะครับ แต่เดิมแล้วเนี่ยองศาเซลเซียสเนี่ยจะไม่ได้เป็น0ถึง100นะครับ แต่ว่าจะเป็น 100ถึง0จุดเยือกแข็ง ของน้ำนะครับจะอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสนะครับ จุดเดือดจะอยู่ที่ 0 องศาเซลเซียส แต่ว่าได้มีการปรับปรุงแล้วก็มีการกลับค่าของ zero span ใหม่ แต่ว่าก็ยังมีการให้เกียรติกับเซลเซียสที่เป็นผู้คิดค้นนะครับ จึงนำชื่อนี้ออกมาเป็นหน่วยองศาเซลเซียสในที่เราใช้ในปัจจุบันนั่นเองครับ ทีนี้เรามาพูดถึงหน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่ย้อนกลับไปนานกว่านั้นอีกนั่นก็คือฟาเรนไฮต์ครับ ฟาเรนไฮต์นะครับเป็นผู้คิดค้น เครื่องมือวัดหรือเทอร์โมมิเตอร์ในยุคนั้นนะครับ ก็มีหลากหลาย แนวความคิดเหมือนกันว่า ฟาเรนไฮต์เองเนี่ย คิดหรือประดิษฐ์เครื่องมือวัดอุณหภูมิของตัวเองมาอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าจะบอกว่าย่านการวัดของตัวเทอร์โมมิเตอร์ หรือย่านการวัดของฟาเรนไฮต์นะครับ จุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่ 32 องศาฟาเรนไฮต์ จุดเดือดของน้ำอยู่ที่ 212 ฟาเรนไฮต์จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เลขกลมๆนะครับคำถามต่อมาคือแล้วฟาเรนไฮต์ใช้จุดอะไรในการ reference ก็มีหลายแนวความคิดครับ ฟังแนวความคิดที่ 1 กันก่อนนะครับ ก็มีคำกล่าวว่า หรือจริง ๆ แล้วนะครับ ตัวฟาเรนไฮต์เองนะครับ ใช้ จุดเยือกแข็งของ น้ำเกลือกับน้ำแข็งนะครับ ผสมกันจะทำให้อุณหภูมิของน้ำหรือของเหลวที่อยู่ภายในภาชนะเนี่ยต่ำลงไปอีกนะครับ ก็เลยมีคำกล่าวว่าอาจจะใช้จุดนี้เป็นจุด zero หรือ0องศาฟาเรนไฮต์นะครับ แต่ก็ มีข้อโต้แย้งว่า เอ้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในธรรมชาติ มันในยุคนั้นเมื่อ 300 กว่าปีเนี่ย น่าจะยังไม่ได้เป็นจุดที่สามารถนำมา reference ได้นะครับ พูดถึง span กันบ้างนะครับ span เนี่ย จะมีคนบอกว่า จะใช้จุดอ้างอิงของอุณหภูมิร่างกายของเราครับ ตาม body อะไรเงี้ย ซึ่งในยุคนั้นเนาะ เราจะเรียกว่า body temperature หรือ blood temperature นะฮะ หรืออุณหภูมิร่างกาย โดยฟาเรนไฮต์กำหนดให้อุณหภูมิร่างกายของเรานะครับ อยู่ที่ 96 องศาฟาเรนไฮต์ในยุคนั้นนะ แต่ปัจจุบันมีการ reference ค่าที่เป็นมาตรฐานแล้วอยู่ที่ 98.6 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ นี่เป็น เรากำลังเล่าถึงในอดีตเนาะ ทีนี้แต่ว่ามันก็ยังเป็นค่าที่แบบว่า มันไม่เป็นเลขกลมๆเนาะ หรือว่าในยุคนั้น ก็มีคำกล่าวอีกกรณีหนึ่งเหมือนกันว่า ในยุคนั้นชอบเลข 12 ครับ 12 เช่น นิ้ว 1 12 นิ้วเป็น 1 ฟุต หรือจริงๆแล้วนะครับ0ฟาเรนไฮต์เนี่ย ขึ้นไปที่ 96 องศานะครับขึ้นไปทีละ 12 2 1 เป็น 2
2 2 2 2 24 2 3 36 2 4 48 2 5 60 2 6 7 2 2 7 8 4 2 8 เป็น 96
12 8 เป็น 96 นะครับเลยใช้จุดนี้เป็น span ของเทอร์โมมิเตอร์ของตัวเองนะครับโดยใช้ อุณหภูมิร่างกายเนี่ยเป็น span นั่นก็คือหนึ่งแนวคิดครับทีนี้ยังมีอีกหนึ่งแนวคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ในยุคนั้นเนี่ยฟาเรนไฮต์รู้จักกับโรเมอร์ครับ โรเมอร์เป็นนักดาราศาสตร์ที่สนใจในเรื่องของดาวเคราะห์ต่างๆนะครับแล้วเป็นผู้ที่สามารถหาวิธีการวัดความเร็วแสงได้อย่างแม่นยำเป็นคนแรกนะครับและหนึ่งในนั้นเขาก็เป็นผู้คิดค้นเครื่องมือวัดเช่นเดียวกันเทอร์โมมิเตอร์ และก็คิดสเกลของตัวเองขึ้นมาชื่อว่า Romer Scale Romer Scale นะครับจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 0 องศาโรเมอร์ถึง 60 องศาโรเมอร์นะครับ ซึ่งเลข 60 ของโรเมอร์เนี่ยเกิดจากที่ตัวเองนะครับเป็น นักที่สนใจเรื่องของดาวเคราะห์เรื่องของเวลานะครับเลยใช้ หน่วยของเวลา 60 วินาทีเป็น 1 นาที 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมงนะครับโรเมอร์เลยเอาเลข 60 ตัวนี้แหละครับมาเป็น span ของตัวเองนั่นเอง ทีนี้ตัวฟาเรนไฮต์นะครับได้รู้จักกับโรเมอร์จึงนำตัวเทอร์โมมิเตอร์ของโรเมอร์เนี่ยไปพัฒนาต่อ จนมาเป็นสเกลของตัวเองนะครับ ก็มีหลากหลายแนวคิดครับว่าจริงๆแล้วฟาเรนไฮต์เนี่ยคิดมาอย่างไรเพราะว่า รู้สึกว่าสเกลของตัวฟาเรนไฮต์นะครับมีความหาพยายาม มันเป็นตัวเลขที่ เราก็รู้สึกว่า ฟาเรนไฮต์เนี่ย reference กับอะไร แล้วมีแนวคิดสุดท้ายครับแล้วก็น่าจะมีความสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนะครับบอกว่าหรือจริงๆแล้วนะครับฟาเรนไฮต์เนี่ยใช้อุณหภูมิ ต่ำสุด ของภูมิประเทศของตัวเองนะครับเป็นจุด zero เพราะว่าในยุคนั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์หรือผู้คิดค้นเนี่ยก็น่าจะอ้างอิงจากสิ่งที่มีในธรรมชาตินะฮะก็มีว่าหรือจริงๆแล้วฟาเรนไฮต์เนี่ย จด log ของภูมิประเทศของตัวเองเอาไว้แล้วก็ได้ค่าต่ำสุด นั่นแหละครับ ฟาเรนไฮต์นำมาเป็น zero แล้วก็ span เนี่ยเอาตัว span ของโรเมอร์มาปรับปรุงใหม่นะครับโดยคูณค่าที่เป็นค่า factor ที่ก็ ดูไม่เหมือนจะมีที่มานะแต่มันก็มีเขียนอะไรคนบอกว่าเอาสเกลของโรเมอร์มาคูณ4อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลอง ไป ดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ และข้อสำคัญนะครับที่ทำให้ฟาเรนไฮต์เนี่ยถึงแม้ว่าที่รู้ที่มาจะมีความค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนมึนงงอะไรเนี่ยแต่สิ่งสำคัญเลยผมคิดว่าในยุคนั้นเนี่ยฟาเรนไฮต์เป็นผู้ประดิษฐ์ และก็จำหน่ายตัวเทอร์โมมิเตอร์นะครับทำให้เทอร์โมมิเตอร์ของฟาเรนไฮต์เนี่ยได้รับความนิยมและแพร่หลาย อะไรที่เกิดความนิยมนะครับ ก็จะเกิดการยอมรับและก็ดูมีความน่าเชื่อถือซึ่งตัวฟาเรนไฮต์เองก็มีการ คิดค้นวิธีการสอบเทียบเพื่อให้เครื่องมือวัดของตัวเองเนี่ยมีความแม่นยำสูงมากๆเมื่อเทียบกับ เครื่องมือวัดอื่นๆของนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆนะครับถ้าเรา ค้นกลับไปนะครับในยุคนั้นก็จะมีการคิดสเกล เรื่องของสเกลของอุณหภูมิหรือย่านการวัดอุณหภูมิของตัวเองของนักวิทยาศาสตร์ แต่ละคนนะครับแต่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับหรือได้รับการแพร่หลายมากนักนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆมองเห็นภาพรวมของหน่วยวัดอุณหภูมิที่เรามีใช้กันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ